สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ภาพนี้คือภาพที่แหนแดงของบ่อที่ครูเลี้ยงนะครับกำลังถูกโจมตีจากหนอนนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นตัวหนอนบ้างแล้วนะดูไหมครับ มันกินเกลี้ยงเลย เพียงแค่ข้ามคืนเท่านั้นนะครับ ที่เราไม่ได้ปิดมุ้งไว้นะ พอเห็นไหม เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยกินจนเกลี้ยงเลยไม่มีเหลือสักนิดนึงนะ มองไม่ออกเลยใช่ไหมครับว่านี่คือบ่อแหนแดง เพราะไม่มีเหลือเลย ไม่มีเหลือแม้แต่ต้นเดียวนะครับ ทั้งอ่างเลยนี้เราต้องมาเริ่มต้นกันใหม่เลยนะครับ โดยเอาแหนแดงจากบ่อแม่พันธุ์นะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับ การเลี้ยงแหนแดงไว้เป็นแม่พันธุ์เนี่ยเพื่อกรณีอย่างนี้นะครับ กรณีที่มีบางบ่อที่ถูกโจมตีนะครับ อย่างบ่อนี้ได้รับความเสียหายจากศัตรูพืชนะครับ ศัตรูของแหนแดงดูสิกินซะเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลยเห็นไหมครับ อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนด้วยเนาะ ก็นอกจากตรงนี้ที่โดนแล้วนะครับ นู่นยังมีอีกบ่อหนึ่งอันนั้นก็โดนเกลี้ยงเหมือนกันทั้งบ่อเลยนะครับ ทั้งอ่างเลยตรงนู้น วันนี้ครูจะพามาแนะนำวิธีการที่จะแก้ปัญหาอย่างนี้อย่างไรนะครับ ตักหนอนออกนะ ตักเลยตักให้เกลี้ยงเลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ เราก็ใช้น้ำของสารละลายอาหารของแหนแดงที่มีอยู่แล้ว บ่อนี้ยังค่อยยังชั่วนะครับ ยังพอมีเหลือให้เห็น จากนี้เราก็ใช้มือนะครับ กวนตะกอนดินที่อยู่ส่วนล่างให้ฟุ้งกระจายขึ้นมาให้เป็นอาหารของแหนแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เพิ่มอาหารจานด่วนเข้าไปก็คือน้ำมูลวัวที่เราหมักเอาไว้ ชามนี้ที่ครูตักมาก็ประมาณครึ่งลิตรนะก็ใช้สองชาม และนี่ครับตัวช่วยสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่เข้าไปประมาณสักร้อยซีซีนะครับหรือประมาณหนึ่งแก้วก็ได้นะครับ เมื่อเราเตรียมน้ำพร้อมแล้วนะครับ เราก็ไปเอาแหนแดงแม่พันธุ์ที่เรามีบ่อแม่พันธุ์เฉพาะนะครับ เอามาลงในบ่อเลี้ยงได้เลยครับ ประมาณนี้ก็น่าจะพอละนะ ปล่อยแหนแดงลงพร้อมกับเอามือตบเบาๆนะครับ เพื่อให้รากของแหนแดงนั้นลงสู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้ส่วนแหนแดงที่พร้อมที่จะแตกออกจากกิ่งแม่แล้ว ขยายปริมาณได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ วนกลับมาเป็นกรรมวิธีเดิมนะครับ ก็คือเอามาเลี้ยงต่อเพื่อขยายพันธุ์นะครับ เรามีสองบ่อสองอ่างที่จะต้องมาซ่อมกัน ในส่วนของอ่างที่เรานำแม่พันธุ์แหนแดงไปขยายในบ่ออื่นแล้วนะครับ เราก็ควรจะเติมอาหารให้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณหนึ่งลิตร แล้วก็ส่วนที่จะช่วยเสริมนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สักนิดหนึ่งนะครับ และจากนั้นก็ มือกวนนะกวนเพื่อที่จะให้ ส่วนที่ตกตะกอนที่เป็นอาหารได้ฟุ้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่ รากแหนแดงจะได้จับเป็นอาหารต่อไปนะครับ อ่ะโอเคละเอาละ แล้วก็เอา มุ้งมาปิดไว้เช่นเดิมนะครับเพื่อป้องกันแมลง นี่ขนาดป้องกันนะยังไม่วายเลย <laughs> นอกจากตรงนี้นะครับครูยังมีอีกบ่อหนึ่งทางนู้นนั่นก็เกลี้ยงเหมือนกันไม่มีเหลือเลยเหมือนอันนี้เลยคือไม่มีเหลือเลยสักต้นหนึ่งนะแต่ก็ยังโชคดีนะครับยังเหลือบ่อนั้นสำรองไว้อีกบ่อหนึ่งก็ยังไม่โดนก็ถือว่าโชคดีไปนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ติดต่อกันเข้ามาก็เดี๋ยวครูจะเลี้ยงตรงนั้นไว้อีกสักระยะสักระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยตัก ส่งนะครับแต่ว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวครูจะทิ้งเบอร์ไว้ว่าจะติดต่อสั่งที่ไหนนะครับไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็นำประสบการณ์มาฝากกันนะครับใครที่เลี้ยงแหนแดงแล้วเจอปัญหาอย่างครูหรือเจอหนักกว่าครูก็แบ่งปันกันด้วยนะครับเพื่อประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ครูฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ